ไป
สวัสดีค่ะ ยิ่งใหญ่มาก
ต่อในวันนี้
ไลฟ์ตั้งแต่เริ่ม จะได้ไปอยู่ในช่องคอนเทนต์ด้วย
จะไปอยู่ในช่องไหนคะ
เอาถ่ายก่อนถ่ายก่อนอะไร
จะลงในช่องไหนคะ
อะไรนะครับ
TikTok หรือว่า YouTube
เอ่อถ้าจะลงจริงๆอะนะอาจจะลง YouTube แต่ไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่าอันนี้ทีมงาน Bomber นะครับอันนี้
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปอีกสาม step คืออะไรบ้างนะครับ
จริงๆอ่ะขั้นตอนต่อไปปกติแล้วมันจะเรียงลำดับตามนี้เลยค่ะพอเราตัดต่อเสร็จเราก็จะเอาภาพทั้งหมดที่ตัดต่อเนี่ยเนื้อ footage ที่เราตกลงกันแล้วอ่ะไปทำสี telecine นะคะมันเหมือนเป็นการใส่ฟิลเตอร์อ่ะ
Telecine
telecine คือทำสี
ไม่ใช่ telemedicine นะ
telecine เฉยๆ telecine พอเราทำสีเสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปเป็น วี ที อาร์ ใช่ไหมคะเปรียบเสมือนเป็นการ retouch อะค่ะเช่นว่าเราถ่ายมามันติดโลโก้บนตึกนู่นนี่เลยอยากจะเอาออกปรับสีส้มให้มันสดขึ้นอีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นขั้นตอน
อ่าครับ
วี ที อาร์
แล้วก็เสียง
อ่า เสียงชักอยู่ในขั้นตอนสุดท้าย
เสียงมีชื่อชื่อเฉพาะไหมอ่ะ
เสียงเป็น Final Mix ค่ะ Final Mix คือการเอาภาพและเสียงมารวมกันเป็น Final Mix
อืม มัน final แล้ว
อ๋อ
ใช
ไง
mix เสียงกับ
่
อืม
ภาพ
คุณเข้าไปถ่ายหน่อยเขาทำอะไรกัน
เดี๋ยวพาไปแนะนำคนตัดเอาไหม
เออพาให้ให้คุณพาไปแนะนำ
เชิญครับ
พี่น้ำมาเร็ว
อ๋อเชฟเชฟดีก็เหรอ
editor เป็นคนตัดต่อ
เป็น editor ของเรา แต่จริงๆคุณเนคุณเนเป็นผู้กำกับด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่ว่าเขาเขามา
โอ้ดีครับ
edit ให้เรา
ค่ะขอบคุณมาก
เรามาทัศน ทัศนศึกษา
แล้วก็
พี่น้ำไปเร็วเข้ากล้อง
อันนี้ค่ะนี้
อ่าอันนี้พี่อ่านดิพี่อ่านดิพี่อ่านดิ
คุณลูซี่ คุณลูซี่ครับเป็น
คุณลูซี่ค่ะ
คุณ
เป็นเอ่อเป็น professional ด้าน
เขา
After Effects ครับเขาจะทำเทคนิคทางภาพให้เราดู
เขาจะทำพวก จอได้นะคะ
เก่งมากนะครับเป็นคนละเอียดมาก
มาทำแค่แบบเนี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตนะคะ คุณลูซี่
ๆรู้สึก
ว้าว
ฟังผลเพลงได้ไหมคะ เขาเป็นคนทำให้ตัวงอกออกมาค่ะ เป็นหน้าที่เขา
You are magician เป็นนักมายากลใช่ไหม <laughs> ขอบคุณมากนะคะ
แล้วคนนี้ก็เป็นผู้ช่วยห้องตัดค่ะ
พี่ต้นสวัสดีคะ
ตัดเสร็จปุ๊บ่เขาก็จะออกไฟล์มาให้เราแบบเช็คว่าอะไรอยู่ตรงไหน
อ่า ค่ะพี่ต้น
นี่เป็นทีมตัดต่อ
พี่ต้นได้นอนหรือยังคะวันนี้
อันนี้คือทีมงานที่ผู้หลังจ้างมาทั้งหมดในการตัดใช้ใช้พลังงานเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
เก่งมากๆทุกคนเลยครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอชม
ใช่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะพี่อ่านขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค
เฮ้ยไม่ได้ต้องดังเราลงทุนไปมากนะครับ หนังเรื่องนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ Sunday จะ เปิดตัว ไม่ใช่เปิดตัวดิเขาเรียกอะไรนะ อยู่ในตลาดคอน sumer หลังจากที่
ใช่ค่ะเป็น บี ทู ซี อย่างเต็มตัว
ทำ บี ทู บี มาห้าปีใช่ครับ ก็เดี๋ยวรอดูปีหน้า
ค่ะ
พอแล้วครับ ผมเกรงครับ
<laughs>
โอเค นี่ day สามนะครับ วันนี้จะมาทำ telecine เรียกว่า color grading ของหนังแล้วกัน วันนี้เราอยู่ที่ Going Up Studio โอเค เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับ
จริงวันนี้ใน process เราจะมาดูสีนะครับ ดูเฉพาะสีอย่างเดียว ภาพจะยังไม่มีการ retouch ใดๆ อยากแจ้งไว้ก่อนก็คืออย่างตอนเราดูลำดับภาพดู cutting เนี่ย ภาพมันจะถูกทำให้เรียบร้อยในระดับหนึ่ง ตอนนี้มันจะถูกคลี่กลับออกมา มันจะยังไม่ได้แปะอะไรเรียบร้อย สมมติว่าอย่างในภาพหนึ่งเราใช้หลาย layer ตอนนี้เราเห็นมันเป็นแค่ภาพแปะแปะแปะไว้เฉยนะครับ มันจะกลับมาหยาบๆเหมือนเหมือนที่เราเอาชิ้นไหนมาแปะชิ้นไหนบ้าง เพื่อทำสีให้เท่ากันให้หมด
ครับ
แล้วเดี๋ยวใน process หลังจากนี้มันจะเอา footage ที่ทำสีให้เท่ากันแล้วเนี่ยกลับเข้าไปเป็นเอฟเฟกต์ที่เราให้เนียนอีกทีนะครับพร้อมแล้วก็ดูได้เลย
อันทำไมทำไมถึงไม่ใช้คีย์บอร์ดครับทำไมถึงต้องใช้อีหมุนๆเนี่ย
มันเร็วกว่าพี่เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมอย่างสมมติว่าอันนี้เราจะปรับสีใช่ไหมพี่ เราใช้คีย์บอร์ดใช้เมาส์ก็ได้ สมมติเราปรับนี้เมาส์มันก็จะเนี่ยเราก็ต้องเอาเมาส์มาชี้แล้วก็เลื่อน แต่ถ้าเกิดสมมติเรามีเครื่องเนี้ยเราก็แบบ มือซ้ายมือขวาปรับพร้อมกันใดๆได้เลย จุดประสงค์หลักของอุปกรณ์นะก็คือให้ทำงานเร็วแล้วก็สะดวกมากขึ้น เพราะฉะนั้นในรุ่นที่มันแพงขึ้นมันก็จะมีคำสั่งแทบจะทุกอย่างของโปรแกรมอยู่ใน panel นี้เลย เราก็แค่แบบตึ๊ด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 ไม่ต้องแทบจะไม่ต้องจับเมาส์คีย์บอร์ด
แต่ว่าจริงๆนะผมว่าจุดที่ต่างมากจริงๆสมมติเราใช้เมาส์ครับ
ครับ
เราใช้เมาส์ไปเลื่อนหนึ่งวงกลมหนึ่งการเคลื่อนไหวและค่อยยกไปเลื่อนอีกอันหนึ่งกับการใช้สองมือเลื่อนพร้อมกันมันต่างกันมหาศาลเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขนลุกไหมพี่นะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
<laughs>
วันนี้จบวันที่สามครับ
ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า process เรียกว่า tele
Telecine
telecine เก่งมากค่ะพี่นะ
แต่เครื่องนั้นมันไม่ได้ชื่อ Telecine แล้วนะครับ เครื่องนั้นชื่อ Black Magic ปีศาจ
Black อ๋อ ชื่อ Black Magic โอเคได้ค่ะ
มาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ day สี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำ วี ดี อาร์ ก่อน วี ดี อาร์ คือ Visual Visual Effect ใช่ไหม อ่าใช่ ตอนช่วงสองทุ่มจะเป็น Final Mix ก็คือจะมีเสียง มีเสียงคนพากย์ เสียงเอฟเฟกต์ เสียงโน่นนี่นั่น ประกอบร่างให้เป็นหนังที่สมบูรณ์ นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาดูว่าเป็นยังไงครับ โอเค ไป
ถ้าจำได้คราวที่แล้วที่เราทำสีทำอะไรกันครับเราจะเห็นว่ามีหลาย
อ่า
ๆ ชิ้นนะครับมาประกอบกัน วันนี้ก็คือทุกอย่าง
โทษนะคะ
สมมติพื้นชิ้นหนึ่งสามสี่ชิ้นตัวหัวอะไรเงี้ยมาถูกประกอบ
อ่า
เป็นภาพเดียวกันหมดละนะครับแสงก็จะไม่มีวูบวาบละนะครับก็จะเป็นชิ้นเดียวกันภาพทุกอย่างเรียบเรียบร้อย
อืม ครับ
ครับ ครับก็อันเนี้ยภาพเนี่ยเป็นภาพเป็นภาพ low quality นะครับเพราะว่า resource ของเครื่องทั้งหมดมันจะมุ่งไปที่การทำเสียงนะครับเราจะใช้ไฟล์ทุกอย่างให้มันเล็กที่สุดนะครับแล้วก็เพื่อเพื่อฟังเสียงได้เต็มนะครับเพราะนั้นเราจะเห็นภาพไม่ได้สวยงามเหมือนห้องเมื่อกี้นะครับ
ครับ
หลังจากที่เรา โอเคกับเสียงทั้งหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวมันจะมี process ที่เอาภาพเมื่อกี้กับเสียงอันนี้ไปประกอบกันไปรวมกันนะครับ
อืม ซึ่งคือหลังจากนี้
หลังจากนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทีมเขาจะประกอบให้เลยครับ
ผมไม่เกี่ยวแล้วไม่ต้องไม่ต้องมาดูแล้ว
ไม่เกี่ยวกับเราแล้วเดี๋ยวเขาส่งให้เราเป็น final เลย ขั้นตอนยุ่งยากไม่จำเป็นออกตัดราคาให้ make sense แต่คุ้มครองได้ดียิ่งขึ้น
เออ make sense ก็ตั้งเยอะ ใครมันจะไปตัดร่างกายวะ ก่อนซื้อประกันสุขภาพ search ประกันซันเดย์
โอเคงั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมาก
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ของห้องด้วยครับขอบคุณพี่อั๋นขอบคุณพี่ระเบิดขอบคุณทีมงานพี่ระเบิด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทีมงานพี่อั๋นด้วยครับ ขอบคุณเฟิร์นด้วยครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันวันที่ห้า
แม่บอกพี่นัทจะถ่ายอันนี้ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
สิ่งที่เรียนรู้
ไปถ่ายวันอื่น วันนี้เหนื่อยแล้ว
ค่ะ เลยค่ะ
ถ่ายเดี๋ยวไปถ่ายวันอื่นครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดู
โอเค ได้ค่ะ บาย